ป่าชุมชน ลดฝุ่น PM สองจุดห้า ร่วมกับ SCG ตามมาตรการ BOI นายนิกร ศิรโรจนานนท์ อธิบดีกรมป่าไม้ มอบหมายนายเสกสรร กวยะปานิก ผู้อำนวยการสำนักจัดการป่าชุมชน เข้าร่วมในพิธีมอบอุปกรณ์ดูแลป่าชุมชน โดยมีนายบุญเหลือบารมี รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานในพิธี ร่วมกับสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สี่ สาขาพิษณุโลก ตามโครงการจัดการป่าชุมชน เพื่อลดปัญหาฝุ่นละออง PM สองจุดห้า ของบริษัท SCG ซีเมนต์จำกัด ณ องค์การบริหารส่วนตำบลหินลาด อำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก ในการนี้คณะกรรมการพิจารณาแผนการดำเนินการจัดการป่า และลดปัญหาฝุ่นละออง PM สองจุดห้า อย่างยั่งยืน กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีมติให้ความเห็นชอบบริษัท SCG ซีเมนต์จำกัด สนับสนุนอุปกรณ์ดับไฟป่า เครื่องเป่าลม เครื่องอัดจานใบไม้ และอุปกรณ์จัดการเชื้อเพลิงในป่า รวมมูลค่า ห้าล้านสี่แสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เพื่อดำเนินการในป่าชุมชนจำนวน สิบ แห่ง ตามมาตรการของสำนักงานส่งเสริมการลงทุน BOI เสริมหนุนให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง สร้างความสามารถในการแข่งขัน และลดปัญหาไฟป่า และฝุ่น PM สองจุดห้า อย่างยั่งยืน
ค่ะในวันนี้ก็ได้รับมาอุปกรณ์เครื่องดับไฟป่านะคะ เพื่อลดปัญหาหมอกควัน PM สองจุดห้า ป่าชุมชนของเรานั้นได้สนับสนุนจาก BOI และก็บริษัท SCG นะคะที่ได้ส่งเสริมเรื่องอุปกรณ์และงบประมาณให้เราเพื่อให้เรามาดูแลป่าไม้ป่าชุมชนที่เราได้ร่วมกันดูแลตลอดมา แล้วก็เป็นประโยชน์และเป็นเครื่องมือที่ทันสมัย กับป่าชุมชนของเรา เพราะว่าก่อนนี้เราไม่มีเครื่องมือเครื่องไม้ที่พอเพียงนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เราได้ไปแล้วเราจะใช้ประโยชน์ให้ให้คุ้มค่า
การดับไฟป่าเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่สูงลาดชัน การสื่อสารอะไรต่างๆก็ไม่ค่อยสะดวก แล้วก็เราได้รับเครื่องสื่อสาร แล้วก็เราได้รับเครื่องพ่นที่ทันสมัยนะคะ อุปกรณ์ในที่นี้นะคะ เราจะใช้กับเครือข่ายของป่าชุมชนในตำบลมะนกแอ่นซึ่งมีทั้งหมด แปดหมู่บ้านนะคะที่เป็นป่าชุมชน แล้วก็เราก็เป็นเครือข่ายแล้วก็จะใช้เครื่องมือเนี้ย กระจายให้กับทุกป่าทุกหมู่บ้านได้รับประโยชน์ตรงนี้ด้วยค่ะ
ครับ ในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับบริษัท SCG BOI และกรมป่าไม้ ที่มีโครงการดีๆอย่างนี้ให้กับชุมชน ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกทั้งสิบชุมชนสิบป่าชุมชน ก็ถือว่าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับที่ทางบริษัท SCG BOI ได้อนุเคราะห์มาสนับสนุนในการป้องกันแก้ไข ปัญหาหมอกควันไฟป่าและ PM สองจุดห้า ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก ในนามตัวแทนเครือข่ายป่าชุมชน พื้นที่อำเภอนครไทยจะนำเครื่องไม้เครื่องมือที่ทางบริษัทได้สนับสนุนมาในครั้งนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนเพื่อให้เกิดความมั่งคั่งยั่งยืนในพื้นที่ป่าชุมชนต่อไปครับขอกราบขอบพระคุณ ครับ
ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ นะครับคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI นะครับที่มีนโยบายดีๆ ที่จะสนับสนุนให้ภาคเอกชน นะครับให้สนับสนุนกิจการนะครับของชุมชน ที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น ครับโดยเฉพาะงานของสำนักจัดการป่าชุมชนแล้วก็ป่าชุมชน ที่มีการบริหารจัดการป่าชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชน สิ่งนี้ นะครับ เราก็จะบริหารจัดการป่าชุมชน นะครับเพื่อไม่ให้เกิดไฟป่า แต่สิ่งสำคัญก็คือ เรื่องของอุปกรณ์ดับไฟป่า นะครับหรืองบประมาณที่สนับสนุนให้ชุมชนเนี่ย ป้องกันไฟป่าหรือฝุ่นละอองเนี่ย เรายังขาดอยู่นะครับทาง BOI นะครับก็มีมาตรการส่วนนี้ สนับสนุนภาคเอกชนเข้ามานะครับแล้วก็ วันนี้ผมได้เข้าไปร่วม นะครับโครงการ ยกขีดความสามารถของชุมชนในการ ป้องกันไฟป่าลดฝุ่นละออง PM สองจุดห้า ของจังหวัดพิษณุโลก นะครับโดยมีการสนับสนุนจากบริษัท SCG ปูนซีเมนต์ นะครับได้สนับสนุนงบประมาณกว่า ห้า ล้านบาท ในการสนับสนุนป่าชุมชนกว่า สิบ ป่าชุมชนในจังหวัดพิษณุโลกก็ขอขอบคุณนะครับทาง BOI แล้วก็ทาง SCG ปูนซีเมนต์อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ซึ่ง จะเป็นสิ่งดีๆนะครับแล้วก็ทาง ป่าชุมชนของพิษณุโลกแล้วก็สัญญาว่าจะเอาอุปกรณ์ต่างๆที่ได้รับวันนี้เนี่ย ไปใช้ประโยชน์อย่าง ประสิทธิภาพมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ จะให้ลด ไฟป่าลดฝุ่นละอองเพื่อให้คุณภาพชีวิตของชุมชนรวมไปถึงคุณภาพชีวิตของ ประชาชนในจังหวัดพิษณุโลกให้ดียิ่งขึ้นขอบคุณมากครับ